สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่สนามไดกอล์ฟโบทานิกสนามไดกอล์ฟโบทานิกนั้นพรมใหม่ลูกใหม่นะครับศูนย์ แปด สอง หก สอง หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ ห้าเป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ของไอ้จิ๋วคืออย่างนี้ฮะอยากจะอธิบายให้ฟังว่า สวิงกอล์ฟเนี่ยนะครับอย่าไปติดกับดักกับมันมากมายนะครับอย่าไปติดกับดักกับ mechanic และกลไกของมันนะครับนั้นวิธีการก็คืออะไรฮะเวลาที่เราเห็นเขาถ่ายน้ำหนักนะครับการทำท่านะครับมาอย่างนี้แล้วไปอย่างนี้นะครับ backswing ขึ้นไปมาอย่างนี้แล้วไปอย่างนี้มันก็คืออะไรฮะมันก็คือการยันแล้วเหยียดนะครับก็คือการยันแล้วเหยียด ซ้ายยันแล้วเหยียดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือการยันและเหยียดแต่อยากจะให้สังเกตก็คือว่าเวลาที่เราจะยันแล้วเหยียดนั้นนะครับคืออะไรฮะเมื่อสะโพกเนี่ยนะครับมันมันจะมันมันเกิดการถ่ายน้ำหนักเนี่ย backswing ขึ้นไปแล้วเกิดการถ่ายน้ำหนักแขนเนี่ยมันขยับตามมาด้วยมันเหมือนกับไก่กับไข่อะไรมันเกิดก่อนกัน คือคันเร่งนะครับสะโพกอะไรครับเหมือนคันเร่งถ้าไม่เหยียบคันเร่งนะครับล้อจะหมุนหรือเปล่าล้อมันไม่หมุนดังนั้นก็คือ backswing ขึ้นไปพอซ้ายยันปุ๊บเนี่ยแขนเนี่ยฮะ backswing ขึ้นไปพอซ้ายยันปุ๊บแขนมันขยับนั้นเมื่อการเปิดสะโพกเกิดขึ้นนะครับการเปิดสะโพกเกิดขึ้นนะครับยันแล้วเหยียดเกิดขึ้นเนี่ยครับมันคือการเร่งปฏิกิริยาทำให้แขนหัวไหล่ และแขนไม้ ลงตามมาเร็วขึ้นคือการเร่งปฏิกิริยาของช่วงบนหัวไหล่แขนและมือนะครับให้มันลงตาม นะครับการเปิดสะโพกซ้ายคือการเร่งปฏิกิริยาให้หัวไหล่แขนและไม้ ตามมานะครับมันคือการเร่งปฏิกิริยานะครับไปสังเกตดูให้ดีว่ามันลงมาพร้อมๆกัน